เกิดอะไรขึ้นคิตตี้ภรรยาเอสกันตพงศ์โพสต์ครอบครัวได้รับข่าวร้ายอีกครั้ง ล่าสุดวันนี้ 10 มิถุนายนคิตตี้ภรรยาของเอสกันตพงศ์ได้โพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษ ลง Instagram Story ที่แปลเป็นภาษาไทยว่า 1 เดือนแล้วที่เราต่อสู้เคียงข้างคุณในโรงพยาบาล และลงสตอรี่ที่ 2 ได้เขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษที่แปลว่า และครอบครัวของเราก็ได้รับข่าวร้ายอีกครั้ง และในเวลาต่อมาสตอรี่สุดท้ายคิตตี้ได้เขียนข้อความว่า พวกเราจะคิดถึงลุงออสสุดที่รัก ซึ่งลุงออสก็คือคุณลุงของเอสกันตพงศ์ทางทีมงานที่นี่ .com ขอส่งกำลังใจให้ครอบครัวด้วยนะคะ